ได้รถสภาพดีๆที่เหมือนกับรถป้ายแดงเลยนะครับไฟแนนซ์เนี่ยก็ทำงานได้รวดเร็วถ้าอยากมาดูรถสภาพที่ดีๆก็มาดูที่เก่งพระรามเก้าได้นะครับ ทางเพจนะ เฟซบุ๊ก แล้วก็เห็นรถน่าสนใจดูจากรูปเนี่ยรถยังใหม่กิ๊บอยู่เลยครับก็เลยแวะเวียนมาครับ ประการแรกคือเมียชอบครับแล้วก็ชอบรูปทรงมันดูเป็นเอกลักษณ์ดีฮะแล้วก็ได้รถสภาพดีๆนี่ก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ดีใจครับที่ได้เสียตังค์อีกรอบแล้วก็ได้รถสภาพดีๆที่เหมือนกับรถป้ายแดงเลยนะครับก็เชิญชวนเต็นท์นี้ได้เลยนะครับเก่งพระรามเก้าเลยครับ ประทับใจตั้งแต่ตอนเข้ามาพนักงานต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ด้วยระบบไฟแนนซ์เนี่ยก็ทำงานได้รวดเร็วก็อนุมัติเร็วแล้วฮะให้ความสะดวกสบายเยอะนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับเมื่อวานเพิ่งไปดูที่ร้านทำดอกไม้แล้วก็วันนี้ก็อนุมัติก็ตกใจรวดเร็วทันใจดีครับ ถ้าอยากมาดูรถสภาพที่ดีๆก็มาดูที่เก่งพระรามเก้าได้นะครับทางเก่งพระรามเก้าไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาแต่ว่าได้ดูรถสภาพดีเครื่องยนต์ดีๆและสิ่งที่สำคัญก่อนจะออกรถเนี่ยก็ดูแลทำสปารถเป็นอย่างดีเลยครับ สี่จุดแปด